การทำงานของชาวต่างชาติเป็นยังไง แล้วก็อาจจะได้เก็บเกี่ยววิชาอะไรอะไรหลายๆอย่างมาจากตัวเขาด้วยครับ เพราะว่าเท่าที่เจอกันเขาเก่งมากๆครับ
ติดขัดเรื่องการสื่อสารไหมครับ
อืมไม่ค่อยติดนะ เพราะว่าถ้าคือถ้าเกิดเขาเราก็จะมีล่ามใช่ไหมครับล่ามก็จะคอยแปลให้เวลาเขาพูดภาษาเกาหลีแต่ว่านอกจากนั้นเราก็คุยไปคุยกันเป็นภาษาอังกฤษได้ครับผม
เหมือนเหมือนตอนนี้ก็มีข่าวคู่จิ้นไปแล้วทั้งที่ยังไม่ได้ร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ๋อคู่จิ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกทุกคนมากครับที่ที่ให้ ที่มาจิ้นผมกับคุณจองทั้งทั้งที่หนังก็ยังไม่ออกยังยังไม่ออกใช่ไหมครับก็ขอบคุณมากๆแล้วก็อยากจะให้เป็นกำลังใจพวกเราไปเรื่อยๆครับผมขอบคุณที่เอ่อให้การตอบรับที่ดีแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
เจฟาคะทำไมเพราะอะไรเราถึงได้เล่นหนังเรื่องนี้เป็นเพราะอะไรคะเราถึงได้เล่นหนังเรื่องนี้
ไอ้นะครับผม เป็นเพราะอะไรเหรอครับ ถ้าเกิดในส่วนของผมก็คงจะเป็นพอเขาติดต่อมาเราคิวได้พอดีด้วย แล้วก็อยากเล่นหนังด้วยครับผมเราก็เลยอยากเล่นหนังปัจจุบันอยากเล่นหนังที่วัยที่ใกล้เคียงกับเราอะครับหรืออะไรที่มันดูแบบเด็กลงมาหน่อย เราก็เลยรับด้วยครับเพราะว่าคิวว่างด้วยแล้วก็พอดีเขาติดต่อเข้ามาด้วยครับผม
พี่เอมีส่วนช่วยดันไหมคะ
ได้มีลองอ่านบทก่อนไหมคะหรือว่า
เอ่อบทก็มีทางพี่เอทางผู้ใหญ่เขาก็คุยคุยกันเขาก็บอกว่าบทประมาณนี้ครับผมแล้วก็คือไม่ว่างานอะไรที่เข้ามาก็ตามก็ต้องผ่านพี่เอผ่านผู้จัดการเราอยู่แล้วใช่ไหมครับซึ่งพอผ่านแล้วเราก็คุยแล้วเอ้ยคิวว่างได้พอดี แล้วมีช่วงเวลาแค่นี้ก็ถ่ายเลยดีกว่าครับผมเพราะว่าเราก็อยากเล่นหนังมากๆเพราะว่าอยากลองทำอยากลองดูว่าการถ่ายหนังจะเป็นยังไงครับผม
ตอนนั้นลองไป
ในหนัง
พี่ค่ะ
ลองเวิร์กช็อปมาเข้ากันได้ดีขนาดไหนคะ
ก็ผมว่าก็เข้ากันได้โอเคนะครับเพราะด้วยความที่ว่าเขาก็ตั้งใจทำงานมาก เราก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงาน แล้วก็ มันต้องมีภาวะตื่นเต้นอยู่แล้วแหละครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่า เอ่อหนังมันเป็นหนังระหว่างคนสองประเทศใช่ไหมครับการที่เวลาอย่างสมมติผมพยายามจะพูดภาษา เราต้องพยายามพูดภาษาเกาหลีเพื่อที่จะบอกรักเขาเขาก็ต้องพูดภาษาพยายามพูดภาษาไทยที่จะบอกรักเรา ซึ่งผมว่าความตรงนี้แหละครับมันจะมันจะมี feel feeling ที่แบบ มีความเป็นจริงครับมันจะเขินๆกันนิดนึงอยู่แล้วครับผม
อย่างเรื่องนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกของการขั้นขึ้น
ก็ดีครับ
go inter ด้วยไหมคะ
go inter ไหมเหรอครับไม่ go inter หรอกครับพี่ผมก็เล่น <laughs> มันเป็นจริงๆภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเป็นหนังไทยใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ยัง step เหมือนเดิมครับ เราก็ยังอยู่ทำงานที่เมืองไทย แต่ว่า เห็นเขาบอกว่าหลังแต่แค่มีโอกาสที่จะได้ไปฉายที่ต่างประเทศด้วย ซึ่งเราก็ดีใจที่เราจะได้นำหนังไทยไปฉายที่ต่างประเทศด้วยครับ
ต้องพูดภาษาเกาหลีเยอะไหมครับ
ภาษาเกาหลีเยอะไหมเหรอครับไม่ไม่ไม่เยอะหรอกครับ เพราะว่า <laughs> ในเรื่องเราก็เล่นเป็นคนไทยเนี่ยแหละครับ คนไทยก็ หลักๆก็พูดภาษาไทยภาษาอังกฤษกันซะมากกว่า ภาษาเกาหลีอาจจะมีบ้างเป็นเป็นเป็นบางช่วงของเรื่องเท่านั้นเองต้องไปติดตามดูครับว่าว่าจะมากน้อยแค่ไหนครับผม
อยากฝึกเกาหลีอะไรอย่างงี้เพิ่มไหมคะ
ใครเทรน
อยากฝึกเกาหลีเพิ่มไหมเหรอครับ เอ่อ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นครับเพราะเราก็เราก็ยังไม่ได้เห็นบทที่ final ก็เดี๋ยวพอเห็นบทจริงๆ แล้วก็เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีครับว่ามันต้องมากน้อยแค่ไหนอีกทีหนึ่งครับเพราะสุดท้ายมันก็เป็นหนังไทยเราก็ต้องเราเป็นคนไทยเราก็ต้องคุยเป็นคุยกับเพื่อนๆเป็นภาษาไทยอยู่แล้วครับผม
ตอนนี้ถ่ายยังคะ
อย่างเรื่อง
ตอนนี้ถ่ายหรือยังครับยังครับ
ตอนนี้เริ่ม
ยังไม่เริ่มถ่ายเป็นจะได้เริ่มถ่ายเดือนหน้าครับผมใช่
อย่างเรื่องนี้นี่ยากเกินตัวไหมคะ
ยากเกินตัวไหมเหรอครับอันนี้ผมก็ยังไม่รู้ครับเพราะเป็นหนังเรื่องแรกครับ แต่ว่าเราก็อยากทำเพราะว่ามันเป็นเป็นโปรเจกต์ใหม่เป็นหนังเป็นงานใหม่ใช่ไหมครับเราก็เลยพร้อมที่จะทำให้เต็มที่ครับผมไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามก็อยากให้คนดูดูแล้วมีความสุขเหมือนเดิมครับ
ถามเรื่องงานละครหน่อยเพียงชายคนนี้เพียงชายคนนี้ไปถึงไหนแล้วฮะเจมส์
ครับ เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วครับก็อีกเอ่อเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของละครแล้วครับ เที่ยวที่ถ่ายมาก็สนุกสนานกันมากแล้วก็เป็นอย่างที่บอกเป็นละครปัจจุบันเรื่องแรกของผมครับผมก็เราก็ตื่นเต้นมากๆกับเรื่องนี้เหมือนกันครับ
ช่องวางเรื่องใหม่ให้เจมส์ยัง
ช่องวางหรือใหม่หรือยังเหรอครับมีปีหน้าครับมีเรื่องอาคมครับกับอาปิ่น
เจมส์ยังยังรับละครปีละเรื่องเหมือนเดิม
เอ่อเท่าที่ผ่านมาก็ได้แค่ได้ปีละเรื่องแต่ปีหน้าจะ มากกว่าหนึ่งเรื่องหรือเปล่าก็ต้องดูทางผู้ใหญ่คุยกันอีกทีครับแต่ตอนนี้ก็ต้นปีก็มีแล้วครับผม
คือหลาย คือหลายคนมองว่าเจมส์มาถึงจุดนี้แล้วช่องยังป้อนละครให้น้อยเกินไปแต่ละปี
โอ้ย เออผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับว่าช่องจะป้อนมากป้อนน้อยใช่ไหมเพราะสุดท้ายเขามีงานที่แบบสนุกสนุกมีงานดีๆให้เราทำแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆเลยครับแล้วก็เราก็มีหน้าที่ทำไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเรื่องสองเรื่องต่อปีให้ดีที่สุด นี่คือหน้าที่ที่ผมทำได้ดีที่สุดแล้วครับ
ยังหลายคน พี่เอเรื่องนี้ไหมคะ
เคยเข้าไปคุยพี่เอเรื่องนี้ไหมไม่เคยครับเพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่ต้องคุยกันใช่ไหมครับแล้วบางทีอย่างเมื่อก่อนก็อาจจะมีติดเรื่องเรียนด้วยเราก็เลยเอ่อต้องแบ่งเวลาของเราซึ่งก็อนาคตก็ต้องดูต่อไปครับว่าเราจะแบ่งเวลาได้มากน้อยแค่ไหนแต่เราก็พร้อมที่จะทำงานเต็มที่ครับผม
อย่างช่วงนี้เราเรียน
อย่างเจมส์โผล่หน้ามาละครนานๆทีกลัวคนลืมหน้าไหมคะ
กลัวคนลืมหน้าไหมเหรอครับ ก็ตอนแรก ก็ถามว่ากลัวไหมก็อาจจะไม่กลัวหรอกครับแต่ว่าแค่คิดว่าเอ๊ะคนเขาจะจะจำได้หรือเปล่าว่าคือคือหมายความว่า ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวครับแต่ว่าก็อยากจะให้คนได้เห็นเราเรื่อยๆแหละครับจริงๆแต่ที่ผ่านมาก็สองละครสองเรื่องก็โอเคครับ feedback ก็ดีคนก็จำเราได้มากขึ้นแล้วก็จำเราได้ในบททั้งคุณชายรณพีทั้งพ่อเหมมากขึ้นเราก็ดีใจครับผม
อย่างช่วงนี้เราเรียนจบแล้วเราแสดงว่าเรามีเกณฑ์ที่จะรับเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะ
เอ่อช่วงนี้เรียนจบแล้วก็ก็มีเกณฑ์ที่อย่างเรื่องนี้ครับพอดีมันก็ อย่าง Micro Love ก็พอดีมีคิวได้ที่เขาคุยกันลงตัวครับก็เลยได้รับพอดีครับส่วนปีหน้าเราก็ต้องดูอีกทีหนึ่งครับว่าว่าว่าต้องดูว่ามีละครมีจังหวะที่โอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะอย่างเจมส์เรียน
งานงานอีเวนต์งานพรีเซนเตอร์ก็ดูเงียบๆไปเจมส์สำหรับ
อืม
งานอีเวนต์งานอีเวนต์ก็ก็เรื่อยๆครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เราเราก็ต้องถ่ายละครเป็นหลักใช่ไหมครับแล้วเรื่องพรีเซนเตอร์อันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่เช่นกันครับเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องถ่ายละครให้ดีที่สุดครับส่วนเรื่องอื่นก็เป็นเรื่องเรื่องภายนอกที่ที่ผู้ใหญ่เอ่อจะจัดให้เราครับผม
เสียดายบ้างไหมคะไม่ได้แบบออกอีเวนต์ถี่เหมือนคนอื่นอะไรอย่างงี้
มีเออเหมือนมันปีก่อน
ไม่ไม่เสียดายครับเพราะว่า ไม่ถี่แต่ผมก็เรื่อยๆนะครับผมก็ได้ได้เจอแฟนคลับอยู่เรื่อยๆเดือนนึงก็มีสักสองสามครั้งก็อย่างแค่นี้ก็โอ้ happy มากๆแล้วที่เราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับเอ่อได้ร่วมงานกับ หลากหลายคนแล้วก็ได้เจอแฟนคลับด้วยครับผม
เจมส์ถามถึงเรื่องรับปริญญาบ้าง
ใช่ ครับผม
เดือนนี้ใช่ไหมคะพฤ
เดือน
พฤษภาเออเอ้ยพฤศจิ
เดือนหน้าครับพฤศจิครับพฤศจิยี่สิบสองครับผมยี่สิบสองพฤศจิครับผม
ขอโทษ
เชิญพี่ๆด้วยได้ไหมครับผม มาไหมครับ
ยังไงคะเรียนมากี่ปีเอ่ย
เป็นไงบ้างเออ
เรียนมาก็นี่ก็ผมจบสี่ปีครึ่งครับแต่จริงๆผมผม เอ่อก็จบตามเกณฑ์แต่ว่ามีเทอมหนึ่งที่ย้ายคณะเท่านั้นเองครับก็เลยก็เลยช้าเป็นสี่ปีครึ่งแต่ก็โดยรวมผมก็โอเคเพราะผมก็ทำดีที่สุดแล้วก็เรียนให้ได้มากที่สุดมาตลอดเวลาไม่เคย drop ครับผม
อืมเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่คะ
คณะอะไรคะเจมส์
เกรดเฉลี่ยเหรอครับ สองจุดเก้าห้า ครับผม
เป็นที่น่าพอใจไหมเจมส์พอใจไหมคะ
คณะอะไรนะเจมส์ที่ย้าย
พอใจมากๆครับ คณะศิลปศาสตร์ครับบริหารเอ่ออังกฤษธุรกิจครับ Business English ครับถามว่าพอใจไหมพอใจมากๆครับกับกับคิวงานแล้วก็กับเอ่อการเรียนของเราซึ่งคือผมก็เป็นคนเรียนไม่ไม่ได้เก่งมากมายครับแต่เราก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
ลองชุดคุยแล้วด้วยเป็นไงบ้าง
ลองชุดคุยเหรอครับเอ่อร้อนดีครับ
ตื่นเต้นนะคะ
ตื่นเต้นมากครับคือวันนั้นถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็รู้สึกว่า เออวันต้องต้องมันมีหลายหลาย step มากครับต้องติดหลายหลายอย่างมากก็ต้องจำไว้ครับจำให้ดีๆว่าต้องต้องติดอะไรไว้วันจริงจะได้ไม่ติดผิดเนาะเดี๋ยวเขาจะว่าเราเอา
คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะเรียนจบ
เห็นว่าจะต่อโทต่อเลย
ต่อโทก็เป็นเรื่องของเอ่อที่เราวางแผนไว้ใช่ไหมครับเพราะเราก็ทำงานมาเอ่อ ช่วงนี้ก็ เขาเรียกว่าต่อโทมันมันพอทำงานได้มากขึ้นด้วยไงครับแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังเรียนไหวเรียนได้อยู่ทำงานไปได้เราก็เลยต่อซะเลยครับผม
อยากต่อสาขาไหน
อืมคณะที่ไหน
สาขา เอ็ม บี เอ ครับผม เอ็ม บี เอ แล้วก็เอ่อ Tourism Management ครับเรื่องการท่องเที่ยวครับผมพอ
ทัวร์ด้วย
ทำไมถึงรับต่อ
หันไปทัวร์ด้วย
เรียนต่อ
ผ่านไปเรียน
โทเอ้ยทัวร์ทัวร์
เรียนโทแล้วครับทัวร์ก็ที่เรียนทัวร์เพราะเรารู้สึกว่าอย่างประเทศเราเนี่ยเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมครับถ้าเกิดเราเราเรียนตรงนี้เอาไว้ครับว่าการท่องเที่ยวเป็นมันคุ้มทุกอย่างอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการอยู่กันคือถ้าเกิดเราเรียนตรงนี้เอาไว้เราอาจจะแบบมีวิชาอาจจะมีความรู้มากขึ้นที่จะไปทำอะไรในอนาคตก็ได้ครับผมหรืออย่างน้อยก็รู้เป็นความรู้ที่เราเก็บไว้กับตัววันหนึ่งอาจจะเปิดบริษัททัวร์ก็ได้ครับ
ต่อที่เดิมเลยไหมคะ
ที่เดิมครับที่ เอ แบค ครับผม
สมัครเรียบร้อยแล้วนะ
สมัครเรียบร้อยแล้วครับผมก็ตอนนี้ก็ รอเปิดเทอมครับผมแล้วก็นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับก็มีเนี่ยครับฝาก Micro Love ด้วยนะครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ